เฮ้ย เฮ้ย อะไรอีกอะ เฮ้ย ไปดูเร็วเร็วเร็ว
ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวที่ภูฝอยลม เจ้าหน้าที่จะให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ
เฮ้ยเรามาเสียงดังนะ
จุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ล้านปีภูฝอยลมก่อนนะครับ
ไดโนเสาร์
โอ้ข้างในเสียงก้องมากเลยอุ้ยนี่ไง
มันเป็นไดโนเสาร์
นี่ไงไดโนเสาร์
แม่แม่ครับอันนี้เป็นภาพสมัยก่อนเลยนะเนี่ย
ไหน อันนี้ไดโนเสาร์
ก็ยาวทุกคนชอบ
แม่จ๋ามานี่
เฮ้ย แม่แม่แม่ครับ
โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโลก มา มาดูกัน
อ๋อนี่เขาจะเขาแสดงโชว์ พวกกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดพบ
นี่ไงกระดูกไดโนเสาร์
ที่ขุดได้บริเวณนี้
นี่อันนี้ห้องอะไร
อันนี้เป็นกระดูกขาแน่เลย แล้วก็เป็นหอยหิน
แม่ค่ะ ข้างในนี่มีอะไร
พูดเบาๆนะเพราะเสียงมันก้อง ข้างนี้มีอะไรทางนี้
เป็นฟอสซิลลูก
ปลาไดโนเสาร์นี่ อันนี้เป็น
ฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์
แม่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 
แมลง
อืม
สัตว์เลื้อยคลานทะเล นี่ไงที่มันเป็น
ไหน
เหมือนที่เขาเอา อันนั้นมาเพาะเอามาเพาะ
อืม
อันนี้เป็นไข่ ไข่ไดโนเสาร์
เรียกแต่คนยาว
นี่นี่ไข่ไดโนเสาร์ด้วยนี่
แม่ใจเราดูแต่ไว้เอง
อันนี้เป็นอึเรามาดูอึ
ใจแม่อุใจแม่เอง
อันเล็กๆเนี่ย
อึอึสัตว์อึสัตว์สมัยก่อนสัตว์ไดโนเสาร์น้อย อันนี้เป็นฟอสซิล
แม่
ฟอสซิล
ไม่มีอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกฟอสซิล
ไม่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 มีอ่ะ
อันนี้ยังเป็นก้างอยู่เลยเป็นก้าง
อันนี้เป็นฟอสซิลปลาลูก
ดาว เป็นดาว
อันนี้เป็นกรามนะตรงนี้
อันนี้เป็นกรามของจระเข้ลูก
พ่อครับ
ฟอสซิล
มดด้วย
อ่ะปอคิดว่าอันนี้มันเหมือนอะไร
กระดงเต่า
อุ้ย ทำไมรู้ มันคือฟอสซิลเต่าถูกต้อง เป็นหลังเต่าที่ นานแล้วมันก็จะกลายเป็นหิน
หนึ่ง
หนึ่งเป็นไดโนเสาร์สองเป็นไดโนเสาร์สามเป็นไดโนเสาร์สี่เป็นไดโนเสาร์ โอ้ยเพิ่งแก่เลย
ไปไปจุดต่อไปเลยลูก
เราจะไปจุดชมวิวกันนะ
มาจุดต่อไปนะลูกเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวผาเบิ่งตะวันกัน เดินไปตามลูกศรเลยลูก
ตามทางเลยตามนั้น
มาลูก ไปเดินหาไดโนเสาร์กัน
มีอะไรอยู่ข้างในลูก
มา อุ๊ยไดโนเสาร์ เจอสองตัวแล้วลูกเจอสองตัวแล้ว
แม่อยากกินไดโนเสาร์ ได้ไหม
อันอยากขี่ไดโนเสาร์เหรอมาเดินมาเอามาไหมเอาไหม
น่ากลัวไหมเปา
ตัวอะไร
ไดโนเสาร์ลูก
ที่จริง
ไดโนเสาร์วัวเนี่ย
โอ้ กี่ขั้นเนี่ย เด็กๆรอด้วย
ขึ้นไปเลยพี่งาน เดินขึ้นไปเรื่อยๆลูก
เริ่มเหนื่อยกันแล้วสิ
พี่งานไหวไหมลูก
ทำไมเดินยากอย่างนี้
เดินไม่ไหวแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะถึง
เดินเอาเดินเอา เราเราจะไปไหนกันนี่ไปตามหาอะไร ภารกิจ ตามหา ไดโนเสาร์ในป่า
อะไร
ไดโนเสาร์ยักษ์โลก
จระเข้
จระเข้ยักษ์
เต่ายักษ์ ทางตัน
ไป
จะไปที่จระเข้แล้ว
จระเข้ยักษ์
โอ้ จระเข้ตัวยาวฮะ
อุ้ยมีหนามด้วยจะไปที่จระเข้
อ๋อ มันเป็นไดโนเสาร์นี่ เป็นไดโนเสาร์ที่ตัวเหมือนจระเข้อะ
มีเต่าด้วยเปา เต่าอยู่ไหนลูก
ก็มีเต่าน้อยอยู่ข้าง
ไม่น้อยแล้วนะทูเบลเลอร์เลย
อ่านที่เปล่าอ่านสิ
แม่มาเร็ว
อ่านเลย
พี่ไก่กดจระเข้ยักษ์เหรอลูก
โอ้ยปวดจุก อีดาวดี ไปขาตุ๊กแก สูญพันธุ์ไปแล้ว
พลีสโตซีน อายุประมาณหนึ่งหมื่นปี ถึงหนึ่งจุดหก
หนึ่ง
ล้านปี เป็นเต่ามีเขาพันธุ์มีโอเรเนีย เต่ามีเขาด้วยดูดิ อ๋อ เจ้าเต่า
มันไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
มันไม่ธรรมดาจริงๆ อายุหมื่นปี
มืดไป แม่อยากกินอันนี้
ไม่ขึ้นหรอกลูก
แม่มันไม่ธรรมดาจริงๆด้วย
ทำไมอ่ะ มันเป็นมีเต่ามีหาง
มันหาง dinosaur
หาง หางมีหนามเหรอ
หาง dinosaur ตัวอื่นน่ะ
ป่ะ ไป ไปต่อไปต่อ
อ่ะดูตัวอื่นต่อลูกมีอีกเยอะลูกมีเยอะ
คอยดูนะเราจะเจอสัตว์อะไร
เกลือ
เดินไปเลยพี่อาร์ตลูกเดินกับแม่ลูกไปแล้ว
เกลืออะไรไม่รู้
กลัวแล้ว ไปกันเลย
ดูฟันจระเข้ฟันใหญ่มากเลยฟันจระเข้ยักษ์เนี่ย
หนีแล้ว
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ห้าร้อยปี
นี่คือนาฬิกาแดดนาฬิกาโบราณลูก
พอมีแดดแล้วมันก็จะหมุน
ครับ
อย่าเหยียบเข้าไปเหยียบข้างในเหยียบเอาข้างนอก
ที่จริงมันจะมีเงา
นี่แหละนาฬิกาแดด
เงา นี่ไงไดโนเสาร์
ถ้าเราค่อยๆเดินเราจะไม่เหนื่อยมากรู้เปล่า อ่ะ
นี่ไงฮะ
มีคนเดินถอยหลังได้ด้วยอ่ะ
เดินหาง
<laughs>
มาถึงสามแยกวัดใจแล้ว AngPao โลก
เย้
สามแยกวัดใจป่ะดูไดโนเสาร์ต่อ
มีสามแยกเราจะไปตรงก่อนใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ไดโนเสาร์เยอะมากตรงนี้ มีหลายตัวเลย
ไดโนเสาร์แขนขาด
เฮ้ยเหมือนสวนนงนุชไหม
เหมือน
ไปไปดูลูก
แม่แม่ครับเมื่อกี้
เสาอีกแล้ว
พี่คอขาดนี่ไง นี่ไงหางเป็นลูกตุ้ม
ฮะ
ลูกตุ้ม
ลูกตุ้มเหรอ
หางเนี่ย
มาดูมีตัวอะไรบ้างอึ๊บ
อ้าวแม่ โอ้ โอ้โหป๋าบอกเลย จิ๊บจ้ะ
มีสามตัว
ป่ะ
เหงาไหม เหงาไหมเจ้าไดโนเสาร์
ไปขึ้น
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อลูกข้างหน้ามีอีกเยอะ
โอ้ ยังไม่จบยังไม่จบ
อันนี้คือวิวัฒนาการของจากลิงเป็นคนลูกมาดูเร็ว
นี่ไง จากเป็นลิงแบบนี้ก่อน แล้ว
เดินได้แล้วไม่ด้วยหน่อย
ก็วิวัฒนาการ
ไม่จะไม่ได้
อุ๊ยกลายเป็นคนแล้วดูดิ กลายเป็นคน
นี่ไง
ได้หน้าตาก็เปลี่ยนไป
หน้าตา โอ้ยนั่นน่ะ
โอ้ my god มาดูทางก่อน
นี่เราอยู่ใน นี่เราป่า
อุ้ยสวยอะ
ป่าจริงด้วย
ไหวไหมพี่อัน
อยู่ในป่าจริง
โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยนะเนี่ยชอบ ชอบไหม
ชอบ
ชอบมาเดินป่าแบบนี้เหรอ
เฮ้ยมีรูด้วย
อ่ะดูไดโนเสาร์ลูกเพียงในไงไดโนเสาร์ข้างหน้าตัวเบ้อเร่อเลย
เดินไปเลย เดินไป
โอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ย ไม่เห็นขาอะไร
เล่นไปเลย
อุ้ยไดโนเสาร์ยักษ์ไดโนเสาร์ยักษ์
แม่
ครับ
โอ้โหตัวใหญ่มากลูกตัวนี้
ดูนี่ไงที่มันมีเป็นเลโก้
อือ
ใช่ไหม
ครับตัว ตัวใหญ่เท่าอยู่ อยู่อะไรนะ
บ้าน
หินล้านปีเปล่าที่ไดโนเสาร์อะ หนองบัวลำพูอะ
AngPao มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งลูก
หนาวตัวชิวเนี่ย ไม่กล้าไป อุ้ย
ตัวใหญ่เลยไหมลูก
ท้องไดโนเสาร์
ป่ะไปทางนั้นต่อลูกตัวนี้มีอีก
โอ้โห
มีเยอะเลยที่เนี่ย
ถ้ากลับอยู่นี่
ลูกมา มาเลยเร็วๆ
ไม่มีตัวใหญ่อีก เร็ว
เราอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอีกอะ เฮ้ย ไปดูเร็วเร็วเร็ว
ไดโนเสาร์คอยาว ไดโนเสาร์คอยาว นี่ไง
เราเจอไดโนเสาร์อีกแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง
ตัวนี้คอยาวมาก
ใหญ่ที่สุดด้วย
เฮ้ยตัวนี้มีสองตัวฝั่งนี้
ไหนอ๋อนี่
เดี๋ยวดูคอยาวก่อนลูก
นี่ไงแม่เต่ามันหายไปอันนี้ใช่ด้วย
นี่ไดโนเสาร์คอยาว
ไม่เข้าไปเขาบอกว่าพื้นที่อันตราย
ยาวเฟื้อยเลย
อันนั้นเหรอ
เหมือนกัน โอ้ เฮ้ยมันกินใบไม้ เป็นไดโนเสาร์กินพืชปะเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่กำลังกินยอดไม้อยู่ตรงนั้นมีตัวหนึ่ง
แม่เสากินพืชเหมือนกัน
ตรงนี้มีตัวหนึ่งลูก
เอ้ย
ไปลอดท้องไดโนเสาร์นี้จะได้โชคดีไหม
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
หมดอย่างเนี้ย
ยังมีอีกมีอีก
เนี่ย
ลอดท้องไดโนเสาร์เหรอลูก
ไป ไปต่อ
ไม่เดี๋ยว
โอ้ย
ไม่เป็นไร
วัน
มาลูกขึ้นมาแล้วเรามาพักที่นี่ก่อนลูกลูกเร็ว
นี่ไง
ไป
อืมแน่ใจเหรอ
มาพักผ่อนก่อนเร็วเร็ว แล้วพักก่อนเข้าไปต่อลูก
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดแล้ว
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้
อ่ะ
อากาศ
ให้ชิมเหมือนกัน
ใจดีจัง
อร่อย ไส้อร่อยมาก
ไหนไส้มัน
พูดเล่นพี่
<laughs> เชื่อผิงอันใช่ไหม ไหนไส้ ไหนไส้
โอ้มีแผนที่ด้วย เราไม่ต้อง แม่ครับเราไม่ต้องมาเดินมั่วตั้งแต่เมื่อกี้แล้วดูมีแผนที่ด้วย
เออ
ป้าดอดยิ้มหน่อย
เหมือนกัน
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก แดดแรงมากอะ
สนุกไหมล่ะ
ยัง แม่ บ๊ายบาย
ทับขา
ไอติมอร่อยไหมผิงอัน
อร่อย
อร่อยมาก
นี่ขาไม่หลุดเฟรม